สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทานยำหอยนางรมนะครับ เจ้าดังในโซเชียลเลยนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์คือยังไม่มีคนมานะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้เครื่องแน่นๆเหมือนในโซเชียลที่เขาโปรโมทกันหรือเปล่ามาครับณตอนนี้นะครับผมฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณป้าก็ยังไม่มานะครับผมไร้วี่แวว มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้กินกันหรือไม่ ตามที่เพจก็รีวิวไว้ป้าจะมาประมาณหกโมงเย็นนะครับผม ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับมาลุ้นกันนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะเพื่อนๆป้ายังไม่มานะครับผมแต่ก็มีคนมาต่อคิวรอแล้ว <laughs> มาลุ้นกัน
สองร้อยใส่ถาดค่ะ
ตัวอ้วนนะครับเพื่อนๆสุดยอด
สดมาก
ขนลุกเลยครับขนลุก ยังยังยังไม่พออีก
โอ้สุดยอดเลยค่ะป้า
ตัวสุดยอดเดี๋ยวตังค์เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กับลุงบอย
ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะ หยิบได้เลยนะ
อ๋อ ครับผม
ช้อนหยิบเลยพี่
ครับผมนี่ครับเพื่อนๆเป็นไงน่าทานมากไปครับไปทานกัน
นะคุณย่าไหมครับ ไม้ยี่สิบบาททุกไม้เลยครับ
ไว้ เอาห้าไม้ครับ
ครับผม
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหจานใหญ่มากโอ้โหดูล้นๆแน่นๆเลยครับผมเพื่อนๆโอ้โหจะล้นอยู่แล้วโอ้โหสุดยอดน่าทานมากครับเพื่อนๆ Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm gonna eat spicy oyster salad. This is the most popular uh, in the Jomtien Beach, Pattaya. Let's try. เอาแล้วนะอืมสดมากครับเพื่อนๆอร่อยมากอืมอืม อืม
อร่อยไหม
เข้มข้นมากครับเพื่อนๆ พริกเผา ไม่ห่วงหอมไม่ห่วงหอมเจียวเลยครับผม
อืมคุ้มค่ากับการต่อแถวไหม
อืม อืมอร่อยมาก อืม โอ้อร่อยมากครับเพื่อนๆไม่ห่วงเครื่องเลย อืม ดูหอยอ้วนๆนะครับมียอดขิง มียอดกระถินใส่มาครับโอ้โห อืม อร่อยมาก
บรรยากาศข้างหลังแบบดีมากอะ
อืม โอ้ยอดกินมากเพื่อนๆ อืม อร่อยมาก
เด็ดใช่ไหม มาอีกไหม
<laughs> ไม่มาแล้ว มากินให้รู้ อืม อร่อยมากครับ วิวหลักร้อยบรรยากาศหลักล้านอีกแล้วครับเพื่อนๆอืมสุดยอด อืม อันนี้ผมกินหอยหมดแล้วนะครับจะเหลือแต่เครื่องแล้วเหลือแต่หอมเจียว นะครับมาลองแมงกะพรุนบ้างนะครับ This is jellyfish. อืม อืมอร่อยมากครับ อืมอร่อยมาก อืมกรุบกรุบ ครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับผมที่คอยอยู่กับผมตลอด สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผม <laughs> วันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับผม That's it for today. Hope you enjoy my video. Thanks for watching and supporting my channel. Thank you very much. Bye bye ครับ See you. Bye bye.